บ่ข้อยสิไปเฮ็ดอยู่เกาหลี
ตะกี้ผมเฮ็ดซุปี
ข้อยเฮ็ด2 อาทิตย์เที่ยหนึง
มันสปอนเซอร์หลายหมองเลยแบบ
มันก็จำเป็นที่ต้องได้เฮ็ดด้วย
มันได้เงินทั้งเฮ็ดทั้งได้เงินเก็บ
บ่เฮ็ดฟรี แม่นเพิ่นบอกว่าสิเปลี่ยนให้เฮาก็ต้องเปลี่ยน
อันนี้เองน้องๆ อันนี้เฮ็ดล่าสุดนี่ปีใดนี่
เฮ็ดล่าสุดพร้อมกับเจ้าเด้ ข้อยเฮ็ดมาก่อนแล้วเจ้าก็นำคนข้อยเฮ็ด
มันของง่ายบ่เป็นคือของโต
บ่คือดอก
มันสั้นไปเลย
ไปสิว่ามันพุ่งนะเขาว่า
หน้านี่ไปเฮ็ดให้มันสั้นลงบ่ได้
บ่สู้แต่น้องบัด
ของโตเคยปรึกษาหมอบ่ คือโต
มันย่านคนจำบ่ได้แม่ อย่าว่าถ้าเกิดว่าเฮาไปเฮ็ดให้สั้นลงก็คือบ่แม่นว่า
ไปหย่อไปหย่อเขาแม่หย่อไล่นี่นะคือจังหมู่อ้ายมันต้องหย่อไล่นี่เขาแม่นบ่หย่อทั้งแก้มแต่ตัวมันต้องหยู่เขาไหม
ก็ต้องตัดหมดเลยนี่
แต่ทุบหมดเฮ็ด นี่เลยแล้ว ตัดกระดูกหม้องนี้ออกบ่ให้มี
เป็นบ้าสิเนาะ
นี่ ว่าซั่นอยากหน้าป้อมแม่นบ่ถอนแขวทั้งเทิงออกหมด
มันก็สิงามไปจังซี่บ่
สิ่งงามกว่ากันเลย
เออ
ไอ้บอยมันเอาสิซะ แต่ว่าเฮา บ่แม่น ข่อยสิเฮ็ดยอดกู้กับเจ้า
เอาได้อยู่นี่
แต่ว่าไปนำกันข่อยสิพาไป
ไปหยัง
ข่อยก็สิไปลดความยาว
อืม
เจ้าก็ไปลดความใหญ่
เออ
เฮากลับมาก็คือแจ็คสันหวังเลย
เห็นมันพอดี
แม่น ตอนนี้ข่อยสิ้นหวังแฮง แค่สิเข้า30เนี่ยโอ้ย ไอ้บอยเราขึ้นยากบ่นอนเราสะตอนเรา30ใหม่ๆ
35แล้วแม่
ไอ้บอยจะว่า
เอาอีหลี
พี่เบล พี่เบล35แล้วเหรอ ป้าจะเจ้าคือเด็กน้อยอยู่แท้
มัน
เอาอันนั้นกูบอกอีหลีเราไม่ได้บอกเรียนดิ
ในก่อนล้ำเนาะล้ำไปล้ำไป มันสิมีบอกว่าตั้งวงแล้วปีที่7 คันบอลอยู่ในก่อนล้ำก็บอกเอา7 ปีแล้ว
ปีเดียวปีเดียว เนาะ
คือว่าอย่าง
มันโดนปานนั้นเลย มันไหวอยู่มันคือมันไหว
มันลืมข้าว
เออคือมันคือยังไม่ได้หอดนี่แม่
แม่นครับ
ยังอยู่ปี4อยู่ประมาณเนี่ย
7 ปีแล้วสิเขา10 ปีแล้ว
อุ้ยทรงนี้เลยเนี่ย
ภาพนี้อยู่หมู่บ้านนี่เนาะภาพที่ว่าสังคมไม่อยู่หมู่บ้าน
ให้พี่ต่อทำผมให้
มันความบ่ได้ห่างเหินกันหรอก ได้เที่ยวหา
โทรหาแม่ที่ลูกแม่ถึงไหนแล้ว